สวัสดีจ้ะ คลิปนี้สมใจก็จะทำข้าวหมากนะ เอาข้าวเหนียวนึ่งเสร็จแล้วก็ เอามาล้างน้ำนะ ค่อยๆล้างนะ เดี๋ยวมันจะป่น ล้างเอามันมันออกให้หมด สองน้ำสามน้ำนู่นแหละ น้ำต้องเป็นน้ำบ่อนะ ไม่ใช่น้ำฝน มันมันจะเยอะมาก ค่อยๆคนเบาๆนะ จากนั้นเราก็เททิ้ง ค่อยๆรินทิ้งหน้าน้ำอ่ะ เดี๋ยวข้าวมันจะสูญไปด้วย จากนั้นเราก็เปิดใส่ใหม่ อันนี้ของสมใจเป็นน้ำบาดาลนะ มันก็เลยไม่มีปัญหา ถ้าเป็นน้ำประปาหรือน้ำฝนนี่สมใจไม่แน่ใจ เพราะสมใจก็โดยมากก็จะทำน้ำบ่อทั้งนั้นเลย แต่ถ้ามันเป็นน้ำประปานี่ก็คงจะต้องเปิดให้มันหมดคลอรีนก่อนไหม สัก 2-3 วัน เราต้องล้างจนมันหมดเมือกนั่นแหละ กล่องละ 10 บาทนิดเดียวนะ สมใจกินได้ 2-3 คำก็หมดแล้ว อันนี้ข้าวเหนียว 1 กิโล หรือจะกว่านิดๆก็ไม่รู้นะ แต่ไม่ถึง 2 กิโลแน่ เพราะไม่ได้ชั่งตวง ประมาณเอา ล้างไปเรื่อยๆจนหมดน้ำขาวนี่แหละ เราถึงจะพอ ถ้ายังมีน้ำขาวอยู่ก็ล้างต่อไป ล้างจนว่าน้ำใสนะ อันนี้เริ่มใสแล้วน้ำ ก็เอาใส่ เอากลับมาซื้ออีกครั้งนะ เป็นการให้น้ำมันแห้ง เขาแห้งดีแล้วเราก็ เอาใส่ ในกระมังเหมือนเดิม จะได้เอาไปเข้ากับลูกแป้งนะ อันนี้ก็เป็นลูกแป้งนะนี่ สมใจก็จะใส่ อันนี้เลย เขาบอกว่า1ลูกใส่ได้2 กิโลแต่ของสมใจก็ประมาณไม่ได้นะ ก็เอาอันนี้แหละ เพราะว่าเพิ่งใช้ไปหน่อยนึงวันนั้น กินไก่ย่างข้าวเหนียวเหลืออยู่นิดนึง ก็ไม่เป็นไรหยิบเอาไปนิดเดียว นี่ก็เก็บเอาไว้ เขาใส่ถุงมาอย่างดีนะ แล้วก็ เก็บไว้อย่างดีเหมือนเดิม นะ ห่อไว้อีกชั้นหนึ่ง กันลมเข้า จะกินเมื่อไหร่ก็ทำอย่างนี้เลย มันก็จะใส่น้ำตาลไปนิดนึงนะ เพื่อให้เขาหวานเร็วๆ ประมาณ1ช้อนโต๊ะเลย นี่ก็บี้นะ บี้ให้ละเอียดบี้ไปโรยไปบี้ไปโรยไป ต้องใช้มือสักนิดเล็กน้อยนะ ก็ไม่เป็นไรมือของเราเอง เพราะเราจะได้รู้ว่า ลูกแป้งที่เราบี้เนี่ย มันละเอียดแล้วยังเราก็ต้อง ใช้ตาดูใช้มือคลำนะ จากนั้นเราก็เคล้านะ เคล้าไปเคล้าไป ง่ายๆนะ แต่ถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ยมันแพง เคล้าให้มันเข้ากันให้ทั่วเลยนะ เดี๋ยวเวลาเข้าทั่วแล้วเราก็จะเอามาใส่กระปุก เคล้าอย่างเดียวนะไม่ต้องไปบี้มันเดี๋ยวเม็ดมันจะไม่สวย เคล้าเบาๆ อยากจะกินก็ทำเอาเองนะมันจะได้เยอะ หลังจากที่ว่าเราทำเสร็จแล้วเนี่ย พรุ่งนี้เย็นๆก็คงจะได้กินนะ เดี๋ยวสมใจก็จะตั้งเอาไว้ พรุ่งนี้จะมาเปิดให้เพื่อนๆดู ข้อสำคัญนะเวลาทำนี่อย่ากินหมากนะ ข้าวหมากมันจะแดงเป็น สีปูนเลยถ้ากินหมากเนี่ย ก็ไม่รู้นะสมใจเห็น เมื่อก่อนนี้แม่สมใจทำ กินหมาก หรือคนกินหมากเดินผ่านเนี่ย มันก็จะแดง นี่เวลาทำนี่เราก็จะต้องทำลับๆสักหน่อย อย่าให้คนกินหมากเดินผ่านไม่ได้ เดี๋ยวมันจะเสียของนะมันเสียไปเลยนะ เข้าทั่วแล้วเราก็ เอามาใส่กระปุกเลย กระปุกก็เป็นกระปุกที่เราเก็บจากของหวานนี่แหละเก็บเอาไว้ มันก็ได้ใช้นะ ไม่ต้องไปกดมัน นี่นะ เรียบร้อย มีกี่กระปุกก็เก็บไว้ได้นะ หรือว่ายังไงสมใจก็ไม่แน่ใจ กระปุกเล็กก็ใส่น้อยๆเพราะเวลาเขาขึ้นดีเนี่ยเขาจะยุบลงมาอีก เป็นครึ่งเลย อันนี้ตอนนี้เขาฟูอยู่นะ เขาฟูอยู่ มันก็จะติดมือสมใจหนุนหนับไปเลย เห็นไหม สมใจก็จะใส่จนเสร็จนะ นี่เก็บเอาไว้ ไม่ต้องไปกดมันนะ เพราะเดี๋ยวเวลาเขายุบมันก็จะ ลดลงไปเอง ง่ายๆเลย แต่ไม่ต้องทำมือเดียวนะอีกมือหนึ่งมัน เปื้อน กว่าจะปิดได้ อันนี้ปิดยาก แบบตรงกงกงก็มี ก็เก็บเอาไว้ตอนที่มาอยู่บ้านหลังนี้แหละ ตอนที่อยู่บ้านหลังนู้นน่ะ มันพังไปหมดแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาดูนะว่ามันจะยุบลงขนาดไหนนะ เห็นไหม นี่นะเพื่อนๆ หลังจากที่ตั้งเอาไว้1คืน ก็คือ ครบขวบมันนั่นนะ นี่จากที่ เอาอันใสๆให้ดูนี่ จากที่ใส่เต็มกระปุกนะ มันก็จะยุบขนาดนี้ ก็น้ำมีน้ำเลยนะเนี่ย หวาน อร่อย แต่ยังไม่เย็นนะ ถ้าจะให้อร่อยวันนี้ต้องเอาแช่ตู้เย็นจ้ะ ชอบกินก็ต้องทำเองนะ ได้กินอิ่มๆ ไลฟ์นี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจเพื่อนๆ ที่มาดูวิธีทำข้าวหมากของสมใจนะจ๊ะ สวัสดีจ้า